แน่นอนครับนี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยตามรูปแบบที่คุณต้องการ โดยคงโทนการบรรยายเหมาะสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube ไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อและมีคำทักทายกับคำชวนกดติดตามตามที่ระบุไว้ Welcome back to SA Luxury Auto และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสบางสิ่งที่พิเศษจริง ๆ เป็นช่วงเวลาที่ผสานความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมแห่งอนาคตอย่างลงตัว nineteen seventy Honda Z six hundred Reborn สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งและไม่ได้เป็นเพียงการออกแบบใหม่ แต่มันคือการคืนชีพของตำนานที่เคยสร้างชื่อในยุคหนึ่ง รถที่มีเสน่ห์ขนาดกระทัดรัดและเต็มไปด้วยบุคลิกเฉพาะตัวกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยดีไซน์เฉียบคมและหัวใจพลังงานไฟฟ้าที่รักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมไว้ครบถ้วน ขณะเดียวกันก็ยกระดับสมรรถนะให้ก้าวล้ำกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น Z หกร้อย Reborn ให้ความรู้สึกเหมือนการผสมผสานอดีตกับปัจจุบันอย่างลงตัว Honda ยังคงรูปทรงคลาสสิกโครงร่างกลมมนและสัดส่วนอันเป็นเอกลักษณ์เหมือนรุ่นดั้งเดิม แต่ทุกอย่างถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้น คมขึ้นและล้ำสมัยมากขึ้นไฟหน้าเลดทรงกลมทำให้เรานึกถึงหน้าตาแบบเรโทร ขณะที่ไฟส่องสว่างกลางวันแบบเส้นบางเพิ่มความโมเดิร์น ตัวรถขนาดกระทัดรัดถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น เส้นสายรอบคันดูเรียบแต่โฉบเฉี่ยว และยังมีโทนสีทูโทนพร้อมตราเรโทรที่ช่วยเพิ่มกลิ่นอายคลาสสิกได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานคลาสสิกและดิจิทัลอย่างลงตัว วัสดุภายในแบบสัมผัสนุ่ม และดีไซน์แบบมินิมอลช่วยสร้างบรรยากาศที่เรียบง่ายและสบายตา ช่องแอร์ทรงกลมแนวเรโทรพวงมาลัยขนาดกระทัดรัดและลวดลายการเดินด้ายแบบวินเทจทำให้นึกถึงความเรียบง่ายในอดีต แต่เมื่อมองไปที่คอนโซลดิจิทัลก็รู้ทันทีว่านี่คือรถยุคใหม่ หน้าจอสัมผัสลอยตัวตรงกลางมาพร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย สั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางอัจฉริยะเบาะนั่งมีขนาดเล็กแต่กระชับรองรับสรีระดีเยี่ยม และการจัดสรรพื้นที่ภายในทำได้ฉลาดจนแม้ตัวรถจะเล็ก แต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดเลย ขุมพลังของ Z หกร้อย Reborn สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับไปอีกขั้นด้วยระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Honda ออกแบบให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงดูดี แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานและขับสนุกอย่างไม่น่าเชื่อมอเตอร์ไฟฟ้าให้การเร่งที่นุ่มนวล ตอบสนองไวและมอบความคล่องตัวสูงเหมาะกับการขับในเมืองเป็นอย่างยิ่ง ทั้งการเลี้ยวในที่แคบการจอดรถและการเร่งแซงระยะสั้นแบตเตอรี่ให้ระยะทางเพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน และใช้เวลาชาร์จไม่นานพร้อมระบบความปลอดภัยครบเช่นระบบเบรกอัตโนมัติช่วยป้องกันการชน ระบบช่วยควบคุมรถในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ และกล้องรอบคันที่ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นมาก การขับ Z หกร้อย Reborn ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลาไปสัมผัสตำนาน แต่เติมเต็มด้วยความสบายความเงียบและความแม่นยำแบบรถไฟฟ้าไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถคลาสสิกหรือกำลังมองหารถไฟฟ้าขนาดเล็กที่ขับสนุกและไม่เหมือนใคร รุ่นนี้คือคำตอบที่ผสมผสานทั้งเสน่ห์และนวัตกรรมได้อย่างลงตัว การที่ Honda นำ Z หกร้อย กลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรำลึกถึงอดีต แต่คือการเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์ยานยนต์ และพิสูจน์ว่ารถเล็กๆ ถ้าถูกสร้างด้วยความใส่ใจก็สามารถกลายเป็นไอคอนได้เช่นกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก SA Luxury Auto อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวยานยนต์ใหม่ๆที่เรานำมาให้ชมกันครับ